คฤหาสน์ ฟลุค จิระ เงียบเก็บภรรยาไม่ใช่เศรษฐีลาวแล้ว หลังจากนั้นยังพัฒนาความเป็นนักแสดงแถวหน้าระดับพระเอกช่อง 8 แต่เขาก็ไม่หยุดอยู่แค่นั้นค่ะ ด้วยแรงบันดาลใจและวิสัยทัศน์ที่ทำให้เติบโตจากการเป็นนักร้องตามฝัน จนผันตัวไปเป็นนักธุรกิจใหญ่ จุดเปลี่ยนผ่านจริงๆ น่าจะเป็นเพราะครอบครัว เพราะแฟนเราคุณเปิ้ลนี่แหละจากการที่คบเมื่อ 14 ปีก่อนเข้าวงการ แต่พอถึงจุดหนึ่งที่เราทำงานในวงการบันเทิง รายได้มันไม่มั่นคงแน่นอน บางปีงานเยอะเราก็ได้เยอะ บางปีงานน้อยเราก็ได้น้อย เลยตัดสินใจว่าต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อความมั่นคงของอนาคตค่ะ และแฟนมั่นใจว่าฝากชีวิตไว้กับเราได้ เลยเริ่มต้นหันมาทำธุรกิจ จนในตอนนี้ความคิดที่ว่าอยากเพิ่มความมั่นคงให้กับครอบครัว กลายเป็นงานหลักที่สามารถทำให้เขาและภรรยาคนสวยกลายเป็นเศรษฐีเลยก็ว่าได้ค่ะ หากพูดถึงสาวแอปเปิลภรรยาคนเก่งและสวยมากของหนุ่มฟลุกนั้นหลายคนคงรู้ดีว่า เธอนั้นเป็นถึงทายาทเศรษฐีสปป.ลาว แต่เมื่อไม่นานมานี้สาวแอปเปิลได้ออกมาประกาศความจริงค่ะ ที่ทำเอาอึ้งทั้งวงการเพราะความละอายใจและทนไม่ไหวที่ล่าสุดหลังไปออกรายการหนึ่ง และมีคนพูดถึงเรื่องครอบครัวของเธอที่ฝั่งลาว โดยแอปเปิลได้เขียนข้อความเผยความรู้สึกของตัวเองเอาไว้ว่า จากบทสัมภาษณ์แอปเปิลในรายการแฉที่ผ่านมา ช่วงที่เริ่มพูดถึงครอบครัวที่อยู่ฝั่งลาวแอปเปิลอยากบอกว่ารู้สึกอึดอัดมากค่ะที่ได้ยินบทสัมภาษณ์ของตัวเอง เพราะจริงๆแล้วเมื่อ 15 ปีที่แล้วกับปัจจุบันมันแตกต่างกัน ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดแล้ว ความจริงปัจจุบันคือพ่อแม่เปิ้ลได้แยกทางกันเปิ้ลไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพ่อทำอะไรอยู่เพราะไม่ได้ติดต่อกันนานหลายปี สิ่งที่พูดสัมภาษณ์ไปยังทำอยู่หรือเปล่านั้นเปิ้ลก็ไม่แน่ใจ และปัจจุบันเปิ้ลก็คือเด็กธรรมดาคนหนึ่งที่หาเลี้ยงตัวเองและแม่ เรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่ทำเอางงกันทั้งโซเชียลจริงๆค่ะ เพราะทุกอย่างที่กล่าวไป เธอคือหญิงสาวที่ถูกเข้าใจว่าเป็นคุณหนูเมืองลุ่มน้ำโขงมาตลอด และเชื่อว่าเธอคนนี้สามารถยิ้มได้อีกครั้งท่ามกลางความรักของครอบครัวและสามีสุดหล่ออย่างแน่นอนค่ะ